ครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ศิลปินนำจานสีที่ใช้ในการทำงานนิทรรศการนี้ทั้งหมดนะครับ มาจัดแสดงอยู่ที่นี่ สวัสดีครับ ผมจอม ดับเบิลยู เจ โอ เอ็ม ตอนนี้ผมอยู่ที่ River City Bangkok นิทรรศการในวันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงในชุดผ้าคลุมสีแดง กับการผจญภัยในโลกของไพ่ทาโร่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ใบ นิทรรศการแสดงเดี่ยวครั้งแรกของศิลปินสาวไฟแรงที่มีชื่อว่าน้องโบปัณฑิตามีบุญสบาย กับนิทรรศการที่มีชื่อว่า Story of My Mind บทสรุปของนิทรรศการครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ไปดูงานข้างในกันครับ ไปครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ คือการเพ้นสีน้ำมันลงบนแผ่นอลูมิเนียม ซึ่งในงานจริงจะมีความที่เป็นความมันเงา มากกว่าการเพ้นลงบนเฟรมผ้าใบทั่วไปครับครับ ในนิทรรศการนี้ก็ปกติเวลาถ้าซื้องานแล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมครับ แต่ในนิทรรศการเนี้ยเขาจะใช้สีแต้มมาเลย นี่คือภาพที่ถูกจับจองแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้ว แล้วก็อีกอันนึงเรื่องของมารยาทในการชมงาน ที่นี่เขาจะมีเป็นเอ็นขึงไว้นะครับ ไม่ให้เข้าไปใกล้กับตัวงานนะครับ อันนี้ก็เป็นสเก็ตนะครับ หรือว่าแบบร่างของ งานในนิทรรศการนี้ทั้งหมดนะครับ คือก่อนที่ศิลปินจะทำงานเนี่ย เขาก็จะต้องมีการสเก็ตภาพเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้การทำงานนั้นลงตัวแล้วก็ออกมาสมบูรณ์แบบครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ ศิลปินนำจานสี ที่ใช้ในการทำงานนิทรรศการนี้ทั้งหมดนะครับ มาจัดแสดงอยู่ที่นี่ ก็คือเป็นคนที่อย่างที่ศิลปินเล่าให้ฟังคือเขาเป็นคนที่ ขี้เกียจ ล้างจานสีครับ ก็ใช้วิธีการเปลี่ยนจานสีใหม่เลย แล้วก็นำจานสีที่ใช้ในงานทั้งหมดรวบรวมไว้ทั้งหมดนะครับ มา จัดแสดงเป็นในนิทรรศการนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ศิลปินเขาชื่นชอบมากนะครับ เป็นไพ่สเต็งนะครับ คือจากที่ฟังคอนเซปต์ของศิลปินมาคือเขาจะพูดถึงว่าเป็นลัทธิแบบเฟมินิสต์นิดๆก็คือเป็นลัทธิแบบผู้หญิงเป็นผู้นำอะไรเงี้ยครับ ความแข็งแกร่งของผู้หญิง ความเข้มแข็ง ความแข็งแรง นะครับ ซึ่งเป็นชิ้นที่ศิลปินชอบมาก นะครับ ศิลปินได้ให้คำนิยาม ผลงานของเขาไว้ว่าเป็นแนวแฟนตาซีอาร์ตนะครับ ซึ่งในผลงานเนี่ยศิลปินได้พาตัวเองเข้าไปอยู่ด้วยในทุกชิ้นงาน เพื่อเป็นการสื่อถึงการผจญภัยของหญิงสาวชุดผ้าคลุมสีแดง ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง ดับเบิลยู เจ โอ เอ็ม ช่องของศิลปะที่ไม่ใช่แค่ของศิลปิน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย